ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วเนาะ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนาะลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 24 มีนาคมเนาะ เป็นการ วิเคราะห์ เฉพาะ นอย VIP เท่านั้นเนาะ ก็วิเคราะห์ดู ลักษณะของกลุ่มตัวเลขเนาะ อาจจะ มันก็มีหลักหน่วยและก็หลักสิบเนาะ การวิเคราะห์การหาผลลัพธ์หรือว่า แนวทาง ความน่าจะเป็นนะครับ สำหรับ งวดที่ผ่านมาเนาะ ลุงตั่นวางเด่นเนาะ เด่น 2 แถว 2 ตัวตรงกลางเนาะ ที่จะเอามาใช้เป็นหลักหน่วยเนาะ ก็คือลุงวางไว้ที่ 0 กับ 1 เนาะ ส่วน อีกกลุ่มหนึ่งเนาะ อีกกลุ่มหนึ่งที่จะใช้เป็นหลักสิบนั้นก็เหมือนกันเนาะ มี 0 กับ 1 เหมือนกันนะครับ ปรากฏว่า นอย VIP ล่างออก 01 เต็มๆเลยนะครับ ท่านที่ ได้ เลขเด่นไปเนาะ หรือว่าชุด 2 ตัว ลุงก็วาง 01 ไว้เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะได้ทั้งการ วิ่งเนาะ วิ่งก็ได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ แล้วก็ มาชุด 2 ตัวก็ได้อีกนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยกันแล้วกันนะครับ ส่วน งวดวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมนี้เนาะ ลักษณะของสูตรหรือว่า ตัวเลขผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูการวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 24 มีนาคม 67 นะครับ ในรอบนี้ก็ การ หาผลลัพธ์เนาะ ก็ กลับมาลงตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ กรณีลงตัวแบบนี้นะครับ ก็จะ ทำให้การหาผลลัพธ์นะครับ ต้องใช้ วิธีการบวกขึ้นไปเนาะ เพื่อให้ได้ ตัวเลขอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะใช้เป็นเลขเด่นนะครับ ซึ่ง ผลลัพธ์นะครับในรอบนี้เนาะก็จะได้อยู่ที่ ได้5เนาะอันนี้คือผลลัพธ์ จากการวิเคราะห์ ของงวดที่ผ่านมานะครับ ส่วน VIP เนาะ VIP ล่างนะครับงวดที่ผ่านมาเหมือนกัน ก็คืองวดวันที่ 23 มีนาคม 67 นะครับ VIP ล่างก็คือ 01 เนาะ 01 นะครับทีนี้การหา ผลลัพธ์เนาะการหาผลลัพธ์ก็จะใช้ ผลลัพธ์บวก10ล่างนะครับ ผลลัพธ์ที่ว่านั้นก็คือ ตัวนี้นะ ผลลัพธ์บวก10ล่าง10ล่างงวดที่ผ่านมาก็คือ งวดวันที่23มีนาคมเนาะตำแหน่งหลัก10ก็คือ ตัวนี้เนาะส่วนตัวนี้คือหน่วยนะครับ ก็จะได้ตัวบวกอยู่ที่5เนาะ5บวก0นะครับ ก็จะได้เท่ากับ5เนาะ5นี่คือ ได้ผลลัพธ์เนาะ ผลลัพธ์ที่จะเอามาใช้ในการวาง เป็นเลขเด่นนะครับทีนี้ก็มาดูเลขเด่นเนาะ กรณีนะครับผลลัพธ์ข้างต้นเนาะ ผลลัพธ์ตัวนี้เนาะ มีการลงตัวไม่มีเศษก็จะ เอา ผลลัพธ์ตัวใหม่ไปบวก1อีกเนาะ เพื่อที่จะให้ได้2ตัวนะครับที่แรกก็เอาตัวนี้มาก่อนก็คือ5เนาะ5บวกอีก1ก็จะเป็น6นะครับ เนาะ ก็จะใช้ตัวนี้วางเป็นหลักหน่วยนะครับในการจับชุด2ตัวนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนาะกลุ่มที่จะเอามา ใช้เป็นหลัก10ในการวางชุด2ตัวนะครับก็จะ มีกลุ่ม เลขเด่นเหมือนกันนะครับ กลุ่มนี้ลุงจะใช้3ตัวนะครับ ก็จะมี5เนาะ5 6แล้วก็7นะครับ ก็มี5กับ6อีกแล้วนะครับ มารอบที่แล้วก็0กับ1เนาะรอบนี้ก็ เหมือนกันอีกแล้วนะครับ ก็ เป็นมาแบบนี้3งวดติดแล้วนะครับแล้วก็เข้า นะแล้วก็เดินดีอีกด้วยนะครับ ทีนี้ก็ลองมาดูคู่เด่นกันนะครับ คู่เด่นเนาะ ก็จะใช้ตัวที่ 2 ตัวที่ 2 กับตัวที่ 3 เนาะมาจับ ก็จะได้อยู่ที่65 66เนาะ66นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เอาไปจับเนาะ เป็น75แล้วก็76นะครับ ทีนี้ก็มาดูคู่รองนะครับ คู่รองก็เอา ตัวที่1เนาะ ตัวที่1ก็คือ5ตัวนี้มาจับเนาะมาจับตัวอีก2ตัวนะครับก็จะเป็น55เนาะ55นะครับ56ใช่ไหม56 56แต่ว่า65มีแล้วนะครับก็จะเป็นการซ้ำนะครับ ก็จะได้แค่คู่เดียวก็คือ55นะครับก็ เหมือนกับอีก2งวดที่ผ่านมาเรา ก็ได้5คู่นะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้5คู่เหมือนกันนะครับ ถือว่า เป็นตัวกลุ่มตัวเลขเนาะ ถือว่า ไม่น้อยไม่มาก เนาะกำลังดีเลยนะครับ พี่น้อง FC ก็ พิจารณาเนาะปกติลุงก็จะวาง ไว้ที่6คู่เนาะปรากฏว่ามันมีตัวเลขที่ซ้ำกันเนาะ เป็นตัวกลับนั่นเองนะครับ ก็เลยตัดออกเนาะ เอาแค่5คู่นะครับก็3งวดติดแล้วนะครับ ที่ลุงตั่นวาง มา5คู่นะครับ ก็ยังเข้าอยู่นะครับก็ยังเดินอยู่นะครับงวดที่ผ่านมาก็ ถือว่าเข้า ตรงๆเลยนะครับ พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้นะครับ ทั้ง ชุด ข้างบนแล้วก็ชุดด้าน มุมด้านล่างนะครับ ก็ถือเป็นเด่นนะแต่เป็น คนละหลักกันนะครับ ก็มุมมองแต่ละคนก็เหมือนกันเนาะ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้นะครับแต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในรอบนี้ก็ ผลลัพธ์เนาะการหาผลลัพธ์จากงวดที่ผ่านมานะครับ ถือว่า
ลงตัวนะครับ ฉะนั้นการหา เลขเด่นนะครับตัวที่จะเอามาใช้ในการ วางชุด2ตัวเนี่ยก็ต้องบวกขึ้นอีก1นะครับ ตามสูตรนะครับกรณีลบ กรณีมีเศษค่อยลบเนาะอันนี้มีลงตัวก็ต้องบวกขึ้นไปนะครับ ส่วน เลขเด่นที่ได้เนาะ จะสังเกตเห็นว่าเนาะ ชุด มุมด้านล่างกับชุดที่วางไว้ตรงกลางนะครับ จะมีตัวเลขที่เหมือนกัน งวดนี้เป็นงวดที่3แล้วนะครับเหมือนกัน นะครับงวด ที่ผ่านมาก็ <coughs> มี0กับ1เนาะ ซึ่งมาเป็นเลขเด่น ทั้ง2กลุ่มเลย ในรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับมี5กับ6นะครับซึ่งก็น่าจับตานะครับคู่นี้เนาะ ก็ลุ้นกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมเนาะลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ